Fud Fid Fo Fi
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันรายการ Fud Fid Fo Fi นะคะ เรายังอยู่กันที่ Funarium สุขุมวิท 26 นะคะ ซึ่งนอกเหนือจากโซนเด็กเล็ก โซนเด็กโต โซนกีฬาแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีพื้นที่สำหรับน้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ มาร่วมกิจกรรมสนุกๆ เล่นนะคะ วันนี้เอกก็เลยพาเด็กชายเบเนดิกลูกชายของเอกเองเนี่ยมาที่มุมนี้มาทำงานศิลปะวาดรูปกันละค่ะระบายสีกัน แต่ว่าจะจัดปาร์ตี้ก็ได้เช่นเดียวกันจะทำอาหารก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งมาในบรรยากาศที่เด็กๆเขาสนุกสนานกันแบบนี้เนี่ยตามโซนต่างๆ จะทำให้เอ๋นึกถึงสำนวนนี้เลยล่ะ Be like a kid in a candy store. Be like a kid in a candy store สำนวนนี้จะหมายถึงการที่มีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นกับสิ่งรอบๆตัวไปหมด หรือว่ามีสิ่งที่ชอบมากๆนะคะ เต็มไปหมดเลยจนทำให้เราเนี่ยนะคะ เก็บอาการไม่อยู่แล้วค่ะตื่นเต้น เหมือนกับเด็กที่อยู่ในร้านขนมหรือว่าร้านลูกกวาดนั่นแหละค่ะที่จะตื่นเต้น ตาก็จะลุกวาวนะคะ กับขนมต่างๆ ค่ะ เห็นอันไหนเนี่ยก็อยากได้ไปหมดเลยแล้วค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ When Jim goes to the playground, he feels like a kid in a candy store. It's so much fun. There are so many items he can play with. เมื่อจิมไปที่สนามเด็กเล่นนะคะ เขารู้สึกมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ มันทำให้เขาเนี่ยสนุกเพราะว่ามีเครื่องเล่นหลากหลายชนิดที่เขาสามารถเล่นได้ค่ะ คราวนี้เราจะมากันที่เกล็ดความรู้อาเซียนกันนะคะ มาดูการละเล่นของเด็กๆที่ประเทศฟิลิปปินส์กันบ้างค่ะ นั่นก็คือการละเล่นกาฟักไข่ค่ะ หรือว่าทำบังเปรโซค่ะ การละเล่นเนี่ยนะคะไม่ยากเลยนะคะ ก็จะใช้ผู้เล่นกันจำนวน 5 คนขึ้นไป แล้วก็จะมีกระป๋อง 1 ใบค่ะ วิธีการเล่นก็คือเป่ายิงฉุบหาผู้เฝ้ากระป๋อง 1 คน ส่วนคนที่เหลือนะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะใช้รองเท้าแตะของตัวเองเนี่ยหนึ่งข้างเหวี่ยงไปให้โดนกระป๋องค่ะ จนกระเด็นออกนอกวงกลม คนเฝ้าเนี่ยก็จะต้องรีบวิ่งไปเก็บกระป๋องให้เร็วที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็ต้องรีบวิ่งไปแตะคนที่ยังไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ปลอดภัยให้ได้ค่ะ และวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ได้ทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern 9 TV วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.